มะนาวแบบแพงมาก
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ เดี๋ยวเราไปทักทายน้องบีทในร้านกันนะครับ วันนี้อุปกรณ์ใหม่นะ ไม่ไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไงนะ ภาพเป็นยังไงนะ เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
เติมพริกเติมพริก
นี่อุปกรณ์ใหม่นะครับ
กี่กล่องนะ ห้ากล่องใช่ไหม
น้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะ วันนี้มาเซ็กซี่เลยนะ
เซ็กซี่ค่ะ
อันนี้ยำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ลำใหญ่อย่างมากหลายอย่างมาก ห้ากล่องพร้อมกันเลยคุณพี่วันนี้
ห้ากล่องพร้อมกันเลย
ใช่
ปลาร้าไม่ปลาร้าครับ
ปลาร้าค่ะ ต้องทานปลาร้าสิคะ
มาร้านน้องบีทถ้าไม่ทานปลาร้ามาไม่ถึงนะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูเมนูแล้วจดได้เลยนะคะ
นะนี่เป็นวัตถุดิบทางร้านนะเดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบก่อนนะครับอันนี้เป็นแซลมอนนะหอยแครงนะครับ
วันนี้ เลิศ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 วันนี้
ไข่ปูนะครับไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาเรเซียวไข่หมึกนะครับ
ครับ
เป็นหอยนางรม
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทค่ะ
กุ้งสดนะครับอันนี้เป็นปูม้านะโอ้โห
แปดสิบข้าวสาร
นี่อันนี้น้องโอ๊ตเตรียมส่งลูกค้าใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
นะอืม
เอานี้ไปแฝนที่อื่นของพี่หนู
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงอะหนู
เพิ่งจะมา
ฮะ
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่แหละมาถึงพร้อมกัน
มาถึงพร้อมกับพี่เลยเหรอ
ใช่เพิ่งบินแรกไปเมื่อกี้นี่เองอืม
เธอยกร้านหนึ่งนะ
เราใส่มะนาวแบบสู้ชีวิตมาก
ใส่มะนาวยั่วๆเลยนะแพงก็ไม่กลัวนะวันนี้นะ
<laughs>
ใบเท่าไหร่แล้วน้องบีท
เจ็ดบาทเหมือนเดิม
เจ็ดบาทนะครับ
ไม่ยอมลดให้หนูสักทีหนึ่ง
นะซุปเปอร์ซูมลงครกเลยนะครับวันนี้ภาพเสียงเป็นยังไง
ได้ยินไหม
เม้นบอกหน่อยนะครับ
อ๋ออันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ไม่สดครับคลิปเหมือนเดิมครับใส่มะนาวไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
<laughs> หนูไม่ได้นับเลยอืมอืมเราอย่าไปหยองมันค่ะมะนาวแค่นี้เอง
อืมน้ำปลาร้าสูตรผีไม่บอก
ยิ้มบอกกระเทยบอก
แต่กระเทยบอกนะครับ
อ่าลืมเลยเท่าไหร่แล้ว
นะด้านหลังนี่ยืนรอยำน้องบีทกันนะ ใช่ไหมด้านหลังยืนรอยำไหม
ใช่ค่ะ เราต้องคนก่อนนะคะ เพราะว่าเราทำห้าครกพร้อมกัน เพื่อความเข้มข้น
ห้าครกพร้อมกันคือห้าชุดเลย
ลูก ห้าชุดค่ะ ลูกค้าจะได้ทานธาตุเหล็กไปด้วยนะคะ
<laughs> น้องโอ๊ตบอกขาดมะนาวนะขาดมะนาว
ขาดมะนาวเราก็เติมสิคะ
ใส่แบบไม่ยั้งไปเลยครับ
ไอ้เต้า น่าหนู มา โอเคนะ อืม
ยั่วๆเลยนะ
อ๋อ ทั้งมะนาวทั้งพริกยั่วสุด อืม ยั่ว
อืม ยั่วไม่ยั่วยั่วไม่ยั่ว
ต้องยั่วสิคะ
ต้องให้ เอฟ ซี เป็นคนตัดสินนะยั่วไม่ยั่ว
มันเข้มข้นนะคะ อืม ยั่วไหมคะ โอ้โอ้ พี่หนุ่มน้ำลายแตกยังคะ
น้ำลายไหลครับพอดียังดีนะพี่มีแมสนะ ไม่มีแมสนี่น้ำลายไหลแบบน้ำลายไหลโชว์เลยนะ
<laughs> มันเห็นสาวๆอวบๆขาวๆใช่ไหมคะ
อย่าพูด
มีพิรุธนะคะ
<laughs> นี่นะ เรียบร้อยนะครับชุดแรกนะ
ก็ไม่ปลาร้า
ต่อด้วยอะไรครับน้องเบส
อ่ายำหมูยอไม่ปลาร้าเด็กทานค่ะ
หมูยอไม่ปลาร้า
พริกสองเม็ด เม็ดเดียวพอเนาะ
นี่ประเดิมครกแรกนะไม่ปลาร้านะ
ใช่ค่ะครกแรกเลย
น้ำตาลปึก ลงไป
แล้วก็อันนี้สามไข่กุ้งสด
อันนี้มีคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับพอดีอุปกรณ์ชุดใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ยังไม่ยังไม่ชินนะกับอุปกรณ์ชุดใหม่นะครับ
ประเดิมร้าน ยำครกจกกีร้านแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เออ เอฟ ซี ถามปุกแดงๆนี่คืออะไรครับ
เอ่อ กุ้งปั่น
ฮะ
กุ้ง
มันเป็นกุ้งปั่นนะไหนเปิดดูหน่อยน้องบิ๊ก
ดูได้เลยนี่นี่กุ้ง
นี่นะเป็นกุ้งปั่นนะเอาไว้ใส่เอาไว้ใส่สำหรับไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะกุ้งมันจะมีความนัว
อืม แล้วถ้าใส่ปลาร้าเราใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้มันจะเค็ม
<laughs> มันจะเค็มนะครับ
<laughs> พายุเข้าสามวันแล้ว
แต่พี่อาจจะมาสั่งไว้ก่อน ทักมาไม่มีคนตอบ
พอดีไหม พอดีนะ
เข้าใจเลยอะรู้เลยเลยเลยต้องรีบมาเลยนะไม่งั้นเราต้องเยอะ ทักมามีคนตอบโทรไปก็ไม่รับ ใช่ไหม ใช่
แม่ค้าจะวุ่นๆกันนะคะหลังบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
อืม
ค่ะจบไปแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ จกกียกร้านค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูจกกียกร้านนะเมนูนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่น้องก็จะใส่เครื่องก่อนนะครับ นะไข่ที่หนึ่งไปเป็น ไข่ที่สองไข่แมงดาไข่แรกไข่ปลาริเซียวนะ
ไข่ปู
ตามด้วยไข่ปูนะครับ
ไข่ปูคืออร่อยมาก ดูควัน <laughs> อากาศมันเย็น อีไข่ก็เพิ่งต้มมา
ตามด้วยไข่หมึก
ค่ะ
ตามด้วยหอยแครง
น้องกุ้งค่ะ
กุ้งสด ปูม้า
ปูม้าค่ะ ไข่แดงค่ะ
ไข่แดง
น้องหมึกค่ะ
หมึกลวกสุก
อืม อืม ใครขโมยมีดค่ะ ค่ะ
หมูยอ หอยนางรม
หอยนางรมค่ะ ก็หนูขออนุญาตจับแซลมอนนะคะ ถึงไหมนะ โอ้ย
ตามด้วยแซลมอนนะครับ เมนูนี้ห้าร้อยบาทนะ
คุ้มค่ะแม่ค้า
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
แม่ค้าโดนรวบ <laughs> โอเค
เรียบร้อยนะครับ
ไหลบัว ราดเลยเนาะ
มาดูน้ำยำจกกียกร้านนะเดี๋ยวมานับนะใช้มะนาวกี่ลูก
<laughs>
<laughs>
จัดไป
อันนี้แบบเผ็ดเหรอครับ เผ็ดไหมไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด ไม่
ไม่เผ็ดใส่พริกขนาดนี้นะ
ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดจริง
ก็น้องบีทไม่ได้กินอ่ะน้องบีทก็บอกไม่เผ็ดดิ
ๆเครื่องมันเยอะ
อ๋อ
ตกใจอะไรคะพี่หนุ่มก็กินแบบนี้เลย
<laughs>
เผ็ดไหม <laughs>
ไม่เผ็ดครับแซ่บเวอร์ครับ แซ่บเวอร์นะ
แซ่บค่ะ
อืม นี่ทำน้ำยำยกร้านใช่ไหมจกกียกร้านอย่างเดียวนะ
ใช่ กล้ามขึ้นไปแล้ว
ฮะ
กล้ามขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวมานับมะนาวกันมานับมะนาวกัน
<laughs>
อันนี้ครึ่งลูกนะ ลูกที่หนึ่งนะครับ ลูกที่สองครับ ลูกที่สามนะครับ ลูกที่สี่นะ ห้าลูกเลยนะ ยังไม่จบอีก
ยังไม่จบค่ะ
หกลูกเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ามะนาวปลาไปแล้วสี่สิบสองบาท
<laughs>
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยังได้อยู่
นี่น้ำปลาร้าสูตร ผีไม่บอกแต่กระเทยบอกนะ
ที่บอกกระเทยบอก เราจะไม่ใช้มะนาวปลอมเด็ดขาด
เพราะว่า
มันจะไม่แซ่บ
อืม สีน้ำยำยั่วไม่เอ่ยยั่วไม่เอ่ย
อืม คอยดูนะเป๊ะ
ใคร ใครอยากมาลองนะ พิกัดร้านนะครับสะพานใหม่ชลบุรีนะวงเวียนเรือใบเลยนะครับ
ราดไหม ราดเหรอ
เขาเขียนไหมแย่ครับ
ไม่ได้เขียนแกไปไหนเรียกลูกค้าดิ
ชื่ออะไร
พี่บอม
คุณบอมครับ ของคุณบอม
แกอยู่ในรถปะ อ่ะ
ของตัวเองแยกน้ำไหมเอ่ย ราดไปเลยเนาะ ราด
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวมาดู ราดไปเลยนะ ทำไมไปราดไกลนะราดตั้งเลยอ่ะ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมถ่ายนะคะ
อ่าโอเค
น้องจะละแล้วนะคะ อืม มันฉ่ำนะคืะ
อ ม
กินสิบคนก็ อร่อยอร่อย
ยั่วๆเลยจ้านี่นะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อ้าวทำไมถึงพูดอย่างนั้นน้องเบส
ก็มันเรื่องจริงเราไม่มีการตวง ใส่ตามอารมณ์แม่ค้าเลย
โอ้งี้ถ้าหมั่นไส้พี่หนุ่มก็ แล้วแต่จะทำให้กินนะเด
<laughs> แต่มือเรามันเป๊ะอยู่แล้วไง
อ๋อ
อืม
นี่นะอื
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปอีกหน่อย
เด็กหรอเด็กคนเราไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บินถัดไป ยำปลาหมึกยำหอยแครงปลาร้า
ยำอะไรนะ
ค่ะปลาหมึกอะหอยแครงค่ะ
ยำปลาหมึกหอยแครง
หนูก็คิดว่าเอากำไรต่อวันมาซื้อมะนาวให้ลูกค้า เป็นกำไรให้ลูกค้าไปเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ทุกทุกทุกวันนี้ไม่ได้คิดว่ามะนาวเป็นต้นทุนนะคิดมะนาวเป็นกำไร
<laughs>
แล้วก็เอามาให้ลูกค้าทาน มันคิดเป็นต้นทุนไม่ได้แล้ว <laughs> สงกรานต์หนูหยุดนะคะ
ไปเที่ยวไหนครับสงกรานต์
กับอีสานค่ะ
อยู่ตั้งแต่วันที่อะไหรถึงที่เท่าไหร่ครับ
สิบสองถึงสิบห้าค่ะ
หยุดตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบห้าอยู่สามวันเอง
ใช่แล้ว
ทำไมหยุดน้อยอ่ะ
โอ้ยอยากได้เงิน <laughs> ยิ่งหยุดยิ่งใช้เงิน
อืม
จะหมดแล้วเนี่ย ได้เปลี่ยนกระปุก เลิศ
ยำหอยแครงนะครับ ยำปลาหมึก
ปลาหมึกลวกสุกแล้วนะ
ปลาหมึกลวกสุกนะครับ
ลวกสุกแล้วแช่เย็นไว้ช่ำๆ
ไม่ใช่หมึกช็อตนะไม่ลูกค้ากินนี่
<laughs> เอ้ยยำหมึกช็อตก็เลิศนะคะ
<laughs> ยำหมึกช็อต อนาคตจะมีไหม
<laughs> หนูก็กลัวอยู่นะ ถ้า มัน มันคงดิ้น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 
โอ้ยนี่อะไรบินเพียบแล้วเหรอเนี่ย ฮะ อันนี้บินทั้งนั้นเลยอ่ะเบส
เรียบ ใช่แล้ว
เบส โห แค่รถจอดก็บินหนาตึบแล้วนะ
ยำไข่แมงดายำกุ้งสดปลาร้า
ต่อด้วยยำอะไรครับ
ไข่แมงดากุ้งสดปลาร้าค่ะ
ไข่แมงดากุ้งสดปลาร้านะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ ไข่แมงดากุ้งสดปลาร้านะครับ น้ำตาลปี๊บนะ ใส่กันแบบไม่ยั้งนะ
น้ำตาลมะพร้าวนะคะ
อ่ะ อันนี้กล่องเดียวกันหรือเปล่ากุ้งสดไข่แมงดาปลาร้าอะไรนี่
สองกล่องค่ะ
อ๋อสองกล่องนะครับ
สองกล่องพร้อมกัน ถ้าบินเดียวกันจะทำพร้อมกันเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้ไปเร็วๆ
ม้วนเดียวจบว่างั้นเถอะ
ใช่ม้วนเดียวจบ
สามฤดู นี่จริงเมษาก็น่าจะเข้าหน้าร้อนแล้ว พายุมันเข้ามั้ง
มะนาวอาจจะใช้โคกละสองลูกนะคะ ถ้าเป็นยำแบบ ยำทั่วไป
น้ำปลาร้าหมดแล้วมีเติมไหมเนี่ย
มีค่ะต้องเอาต้องเอาอ่า
อ๋อมีอยู่เนาะ
ตอนนี้เราไม่ใช้โถเดียวแล้วค่ะ
เราเปลี่ยนเป็นสองโถ
สองโถค่ะ
<laughs>
<laughs>
ลูกค้าต้องการทานเยอะเราก็เอามาให้ทานเยอะๆค่ะ
นะนี่เป็นยำกุ้งสดนะครับ
อะไรอีกอย่างนะไข่แมงดา
ไข่แมงดา เป็นยำไข่แมงดา
ฉ่ำเลยนะคะ อ้าว
เป็นไงครับ
เอาอะไรมาไม่อร่อย
ฮะ
แซ่บ <laughs> มันเข้มข้นบางทีหนูก็ชิมแล้วก็หิวเอง
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องบีทเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
คุณมีนครับ